บอนสีสวยสองน้ำสี่บารมีบอนสวัสดีจ้าจัดส่งโดนจีไปรษณีย์จ้าหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมบอนสีสวยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วโทรหรือ add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมเลยมาที่ต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ลูกไม้นี่เลยลูกไม้หน้าสวยๆครับพี่ใบกลมด่างขาวสวยๆสามร้อยครับพี่สามร้อยลูกไม้ใบกลมด่างขาวสวยๆบังเกิดเก้านี่ฟอร์มใหญ่ล้นกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่สายใหญ่สายใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบหน้าสวยแจ่มว้าวบังเกิดเก้าครับพี่ร้อยห้าสิบและผมมีลูกไม้ต้นนี้สวยแจ่มจัดมีต้นเดียวครับพี่นี่เลย สะโพกผายใบเรียวครับพี่ด่างสวยนี่อย่างใบนี้ฮาร์ปเครื่องฮาร์ปเครื่องหลอดไม้มาแล้วรอยก็ด่างนะพี่ลูกไม้ลูกไม้ครับพี่สะโพกผายใบเรียวสวยต้นนี้ขอห้าร้อยห้าสิบครับพี่สวยๆแจ่มๆนี่เลยใครชอบแบบใบทรงแบบไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับพี่ต้นนี้ห้าห้าศูนย์ลูกไม้ครับพี่มีต้นเดียวมีต้นเดียวครับพี่มีต้นเดียวเนาะนี่เลยทรงสวยๆครับพี่ใบแบบว่าแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนหนึ่งเดียวต้นนี้ครับพี่หนึ่งเดียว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 ในจักรยานฮะหนึ่งเดียวในจักรวาลสองร้อยห้าสิบหน้าแดงๆเม็ดขาวสวยๆครับพี่สองร้อยห้าสิบหนึ่งเดียวในจักรวาลและต้นนี้ไซส์ใหญ่น่าสวยเลยทองนพเก้าครับพี่สองร้อยห้าสิบนี่รูใบใหม่ล่าสุดครับพี่ เหลืองตัดแดงครับพี่พื้นเขียวกัดเม็ดขาวมาแล้วครับพี่สองร้อยห้าสิบทองนพเก้าใหญ่ๆหลอดใหม่ก็มาแล้วนู่นเลยนู่นเลยครับผมต้นนี้ศิราแผงสอนสวยๆครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองตัดม่วงครับพี่สองร้อยสวยๆศิราแผงสอนเหลืองตัดม่วงม่วงตัดเหลืองครับพี่แผงสอนแผงสอนสวยๆและทางด้านนี้ มีให้เลือกอีกหนึ่งต้นครับพี่บังเกิดเก้าอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่ต้นนี้สวยหลอดใหม่มาแล้วนี่ยังกลางไม่สุดครับพี่บังเกิดเก้าหนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สองต้นที่สองอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเช่นกันต้นนี้ครับพี่ร้อยห้าสิบสวยๆอุทยานหลวงและ เดี๋ยวขึ้นให้เลือกอีกหนึ่งต้นละกันสำหรับศิราแผงสอนนะพี่เนาะนี่เลยหน้าเหลืองตัดม่วงสองร้อยครับพี่ต้นที่สองศิราแผงสอนจ้า แม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงครับพี่ชมพูสวยหวานเจี๊ยบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่แม่ฟ้าหลวงสวยๆนี่เลยต้นที่หนึ่ง ห้าจุดห้านิ้วใหญ่ล้นมากแม่ฟ้าหลวงสวยๆครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองต้นนี้เลยครับพี่นี่เลยเขียวชมพูมีอมเหลืองมาหน่อยสำหรับใบใหม่หนึ่งร้อยต้นที่สองแม่ฟ้าหลวงครับพี่แม่ฟ้าหลวงเนาะแล้วก็สีกาญจนาภิเษกครับพี่นี่เลยหน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสีกาญจนาภิเษกครับพี่สีกาญจนาภิเษกแล้วก็มีน้องอ่า หลวงตาหลวงตาเมืองครับพี่ตัวนี้หลวงตาเมืองนี่เลยสวยไซส์ใหญ่สวยไซส์ใหญ่หนึ่งร้อยหลวงตาเมืองครับพี่หลวงตาเมืองเนาะร้อยเดียวร้อยเดียวต้นนี้สวยๆจ้ะและปีศาจแดงครับพี่นี่เลยย้อนกลับมาที่งานเลยไปได้ยังไงปีศาจแดงไซส์สวยเลยต้นนี้ครับพี่สอสามร้อยห้าสิบต้นนี้ไซส์สวยต้นโตนี่เลยหน้าด่างแดงตัดเข้มๆครับพี่สามร้อยห้าสิบปีศาจแดงปีศาจแดงไซส์กำลังสวยด่างกำลังแจ่มจ้ะอ่ะแล้วด้านในน้องโวโวเคโน่ครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนี่เลยร้อยเดียวครับพี่ตัวนี้สวยไซส์ใหญ่อยู่ด้านในขออนุญาตเอื้อมมานะครับพี่ขออนุญาตเอื้อมเนาะร้อยเดียวโวเคโน่โวเคโน่ด้านนี้ เจ้าขานเจ้าขานครับพี่สวยต้นโตไซส์ใหญ่เลยหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่เจ้าขานต้นใหญ่เบลเริ่มเบลเริ่มครับพี่เขียวเหลืองแดงสวยครบจบแล้วต้นนี้ครับพี่หลอดใหม่ก็มาแล้วร้อยห้าสิบเจ้าขานครับพี่เทพชุมนุมเทพชุมนุมครับพี่นี่จ้ะ ด่างสวยเขียวป้ายนอกนะพี่ด่างขาวด้านในครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบเทพชุมนุมครับผมเทพชุมนุมร้อยห้าสิบแล้วก็มาทางนี้ครับผม เมืองลิกออ่ะเมืองลิกอครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสวยไซส์ใหญ่ครับพี่ล้นล้นกระถาง ห้าจุดห้า เมืองลิกอ ร้อยเดียวส่วนต้นนี้เมืองนครชุมไซส์ใหญ่หน้าเข้มๆครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ใหญ่จริงเดี๋ยวผมยกให้ดูนี่ เมืองนครชุมครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ต้นใหญ่ครับพี่ต้นใหญ่นี่เลยหน้าสวยๆครับพี่ใบแข็งปุ๊กการแข็งปัก เมืองนครชุมร้อยห้าสิบราศีมีนหน้า แผงหน้าแผงครับพี่ตัวนี้นี่เลยด่างสวยฮาร์ปเครื่องฮาร์ปเครื่องตัวนี้ราศีมีนใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบไหนใบไหนไหนเลยราศีมีนหนึ่งร้อยห้าสิบหน้าแผงครับพี่สวยทำยากครับพี่ราศีมีนสำหรับตัวนี้หน้าแผงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนี้สวยมากเบลเลอร์เลยนี่ผมแตะมือให้ดูสวยๆแล้วก็เทพพระสุธานะครับผมเนาะร้อยเดียวครับพี่เท่านี้อ่ะนี่ เทพพระสุธาร้อยเดียวร้อยเดียวครับผมสวยๆต้นด้านในเนื้อดวงต้นนี้ครับพี่สวยไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลยกันทีเดียวเชียวต้นนี้อ่ะนี่เลย ฟอร์มเต็มครับพี่เนื้อดวงสองร้อย สองร้อยครับพี่ยกลงกระถางสิบยังล้นเชื่อผมต้นนี้ครับพี่ต้นใหญ่และป้ายสวยแจ่มด้วยครับพี่แดงแป๊ดเลยสองร้อย เหนือดวงครับพี่เหนือดวง ส่วนต้นนี้เกสรเกสรภูมิรินเกสรภูมิรินครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบนี่เลยเหลืองสวยเลยต้นนี้ไซส์ใหญ่ล้นกระถางเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเกสรภูมิรินจ้า บับเบิลบีบับเบิลบีครับพี่เหลืองป้ายเขียวเม็ดขาวครับพี่ต้นนี้หนึ่งร้อยสวยๆบับเบิลบีอ้าวเดี๋ยวอ๋อข้างล่าง เอ่อ มีของแถมมาด้วยพี่เหมือนจะเป็นหน่อนะพี่ไม่ใช่หน่อหรอกเป็นชิ้นเขี้ยวผ่าแล้วเป็นชิ้นเขี้ยวขึ้นมาครับพี่มีต้นเล็กๆมาให้ด้วยนะนี่เลยเป็นของแถมไปแล้วกันครับพี่สำหรับต้นนี้บับเบิลบีหนึ่งร้อยนี่เลยได้ได้ได้ต้นน้อยๆไปด้วยนะพี่นะร้อยเดียวบับเบิลบีต้นนี้สวยคุ้มเทพพระสุธาเจออีกหนึ่งต้นหนึ่งร้อยต้นที่สองครับพี่หลอดใหม่นี่เลยเหลืองล่างเขียวบนเทพพระสุธาหนึ่งร้อยต้นที่สองจะต้นที่สองส่วนแม่พระหลวง สวยๆอีกหนึ่งต้นนะพี่นะนี่เลยจ้ะอ่ะหนึ่งร้อยต้นที่สามแม่ฟ้าหลวงครับพี่เขียวขาวชมพูเหลืองใบใหม่เปิดเหลืองสวยเลยแล้วก็น้ำเมืองนนท์อันนี้ไซส์ใหญ่ขอหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ใหญ่จริงๆใหญ่เบิ่มเบิ่มใบล้นฝ่ามือเลยนี่ถ้าไม่ดูครับพี่น้ำเมืองนนท์แผง หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่นี่เลยผมโอบใบให้ดูเลยเนี่ยเบิ่มจริงๆครับพี่ใบใหม่นะเนี่ยใบใหม่ล่าสุดเปิดหน้าด่างเหลืองจ้ะร้อยห้าสิบณเมืองนนท์ แผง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 แล้วก็ต้นนี้เศรษฐีบ้านนอกครับพี่ด่างเข้มเข้มแจ่มแจ่มเศรษฐีบ้านนอกสองร้อยครับพี่สองร้อยต้นนี้ สวยๆเลยจ้าด่างแจ่มทุกใบเลยเศรษฐีบ้านนอกครับผมสองร้อยต้นใหญ่นะอันนี้เลยเตะนี่ครับพี่เศรษฐีบ้านนอกผมจะขึ้นอะไรโอ้ศิลาเดี๋ยวนะย้อนกลับมาทางด้านนี้ครับพี่ศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองไม้สวยครับพี่ศิราไม้พันหน้าศิราหุ้มทองสองร้อยโบ๊ะบะครับพี่ขาวโบ๊ะนี่เลยเหลืองบะครับพี่ใบใหม่ล่าสุดด่างเหลืองด่างเหลืองแจ่มศิราหุ้มทองสองร้อยครับพี่ต้นนี้สุดจัด ทองสยามครับพี่ทองสยามต้นนี้โอ้โหใหญ่มากเลยอะต้นนี้ใหญ่มากเลยนะผมถอนหญ้าก่อนพี่ไม่ใช่ต้นทองสยามนะถอนหญ้าต้นข้างๆเลยพี่นี่เลยเห็นแล้วมันแค้วมันแค้วอ่ะต้นนี้ทองทองสยามทองสยามครับพี่ทองสยามทองสยามต้นนี้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ใหญ่เกินไม่ไหวแล้วพี่ต้นนี้เนาะหนึ่งขอหนึ่งร้อยห้าสิบขอหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนี้ไซส์ใหญ่ทองสยามเนี่ยใบนี้อย่างสวยเลยใบนี้ยังสวยเลยครับพี่ร้อยห้าสิบทองสยามสายใหญ่แม่พานเอาไปลงกระถางแปดหรือสิบยังล้นต้นนี้ใหญ่โตสวยมากย้อนกลับมาทางนี้ เมืองลิกอเผื่อต้นแรกไม่สวยโดนใจครับพี่จัดไปต้นนี้หนึ่งร้อยต้นที่สองเมืองลิกอนี่เลยชมพูชมพูสวยหวานเจี๊ยบครับพี่เมืองลิกอหนึ่งร้อยต้นที่สองจ้า ต้องต้องต้องครับพี่ต้องมนตราตัวนี้ต้องมนตราด่างครับเพิ่งเลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบต้องมนตราครับพี่ร้อยห้าสิบใบใหม่เปิดด่างฮับเคิงฮับเคิงอ่ะน้องเรเรกาซี่สวยขยี้ใจจัดไปใบใหม่สวยว้าวสว่างมากครับพี่หนึ่งร้อยต้นนี้ครับพี่เลกาซี่เลกาซี่เออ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 ยุงกัดยุงกัดครับพี่อ่ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเลกาซี่ร้อยเดียวจัดไปต้นนี้สวยๆเดี๋ยวผมแงะมองแงะหน้าแงะหลังก่อนต้นไหนต่อไปดีอ่ะด้านไหนเฮ้ยสวยมากเลยวันนี้พี่ลูกไม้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  ไรโม่โรคไม้บุ้ยด่างสวยแจ่มว้าวครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อยครับพี่นี่เลยหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ลูกไม้ด่างนี่เลยสวยสวยนี่ต้นนี้ครับพี่ ยกเดี๋ยวยกได้แล้วเดี๋ยวยกแปดได้แล้วแหละตัวนี้ครับว่ากำลังลงด่างสวยแจ่มเลยหนึ่งพันห้าร้อยลูกไม้ด่างครับพี่ต้นที่หนึ่งแต่ไม่มีต้นที่สองเพราะมีให้ต้นเดียวพามพามแน่กวนซะแล้วว่าขากวนซะแล้วขอโทษขอโทษครับพี่หยอกหยอกหยอก <laughs> แล้วก็อันนี้ ถ้วยฟูถ้วยฟูเออถ้วยฟูต้นนี้ใบกลมบล็อกครับพี่สวยด่างว้าวครับพี่ถ้วยฟู ห้าจุดห้า นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้ว สวยมากต้นนี้ครับพี่ อ๋อสามร้อยห้าสิบถ้วยฟูบอนสีสวยตับขนมหวานนะพี่หนึ่งในขนมหวานสวยๆมันจะมีถ้วยฟูมีบัวลอยมีอะไรนี่แหละพี่จำชื่อไม่ได้เออแต่ผมมีถ้วยฟูตอนนี้ถ้วยฟูสามร้อยห้าสิบนะพี่เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่าขนมหวานชิ้นอื่นค่อยว่ากันเอาเอาถ้วยฟูไปก่อนเอาถ้วยฟูไปก่อนดารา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 รายไฟเฮ้ยใบใหม่ครับเป็นไงล่ะพี่เขียวครึ่งแดงครึ่งไปเลย half ครึ่งกันไปเลยทีเดียวเชียวดาราลายไฟตอนนี้เขาหนึ่งร้อยห้าสิบ ใบใหม่สวยมากครับพี่ half ครึ่ง half ครึ่งหลอดใหม่มาแล้วเด้อร้อยห้าสิบดาราลายไฟจ้า ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่ได้อยู่ได้อยู่ผมขึ้นต้นใหญ่ไปเมื่อกี้ทองสยามเนาะอันนั้นร้อยห้าสิบต้นนี้ขอหนึ่งร้อยครับพี่ตามไซส์ตามไซส์ตามขนาดครับพี่บางบางอย่างบางต้นมันก็ใหญ่เกินนะพี่เนาะเออมันก็ต้องแบบขยับหน่อยอันนี้หนึ่งร้อยได้อยู่ได้หนึ่งร้อยอยู่ทองสยามครับพี่หนึ่งร้อยอ่าตอนโทรมาแจ้งน้องก้อยได้ครับพี่ทองสยามเอาต้นหนึ่งร้อยนะหรือว่าเอาต้นร้อยห้าสิบครับพี่แจ้งได้ตรงกันอย่างแน่นอนไม้สวยตรงปกของแท้ทองสยามร้อยเดียวตอนนี้ร้อยเดียวครับพี่ร้อยเดียวแล้วก็ เอ่อเพชรเจ็ดสี เปิดด่างแบบว่าสวยแจ่มว้าวมากตอนนี้ครับพี่เพชรเจ็ดสีสวยๆครับพี่นี่เลยแลอมตะต้นนี้ขอหนึ่งร้อยด่างสวยโบ๊ะบะขนาดนี้ครับพี่เพชรเจ็ดสีร้อยเดียวครับผมร้อยเดียวต้นนี้แล้วก็มีลูกไม้มาเลสมาเลสต้นนี้นี่ใครชอบแบบว่าสายใบกลมครับพี่เป็นมาเล็ดนะพี่มาเล็ดนี่เลยเพาะเมล็ดมาเป็นลูกไม้เมล็ดสวยๆไม้ทุกต้นก็มาจากเมล็ดเลยพี่แต่คือเขามีเขามีการเอาไปตั้งชื่อใช่ไหม ไม้ทุกต้นมาจากแบบนี้ครับพี่เป็นเมล็ดมาต้นไหนสวยเข้าตากรรมการก็เอาไปตั้งชื่อกันเนาะแต่อันนี้ผมขายเป็นลูกไม้เมล็ดเพราะน้องยังไม่ได้ตั้งชื่อครับพี่สวยๆต้นนี้แจ่มมากห้าร้อยห้าสิบ สวยขาวสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ เจ็ดแปด รอบครับพี่นี่เลยใบกลมด้วยโฟกัสใกล้ๆครับพี่นี่เลยสวยขาวสะอาดนะพี่เนาะนี่เลยใครชอบแบบเออแบบสายแบบ clean clean ก็เรียก clean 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 สวยสะอาดครับพี่ห้าร้อยห้าสิบลูกไม้มาเลสต้นนี้จ้าอ่ะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยๆฝากไว้ด้วยจ้าคนละหนึ่งไลค์ครับพี่ฝากกดติดตามให้น้องหน่อยเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า